ตอนนี้ ใน Facebook ระบาดหนักก็คือมันจะมีพวกเพจแบบที่ยิง ad กับ Facebook อ่ะเพื่อมาขายบุหรี่ไฟฟ้า โดยที่บูปูอากัส จี ที ตัวใหม่อ่ะที่ราคาแม่งเกือบ สองพัน แต่มาขายในราคาพันหนึ่งพร้อมของแถมนู่นนี่นั่นมากมาย ถ้าเห็นคุณกดรายงานมันไปเลย อย่าหลงไปเชื่ออย่าไปกดสนใจครับสนใจค่ะมันเสียเวลา พวกนั้นหลอกลวงมันไม่มีทาง เป็นไปได้ ไอ้ที่มันมันใช้ล่อลวงด้วยการบอกเก็บปลายทางได้ พอวันที่มันมาส่งอ่ะ คุณไม่มีคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้เปิดก่อน คุณอาจจะต้อง เอ่อจ่ายเงินไปก่อน เพราะว่า คนสนใจมันเยอะแยะ ยังไงมันก็ต้องได้ลูกค้าคิดไม่ทันหรือว่าที่เอะใจไม่ทัน อันนี้ไม่ทัน อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ต้องได้บ้างแหละ เหมือนหว่านแหเอออย่างน้อยๆก็ต้องได้ปลาถูกป่ะ เพราะฉะนั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีสติทุกครั้ง ดูจากราคาตลาด อย่าเพิ่งใจร้อนวู่วาม แค่ดูราคาตลาดกับราคา ที่เขาเสนอมามันต่างกันแบบลิบลับอย่างนั้นแหละ เชื่อเถอะว่าต่อให้บอกว่าเก็บเงินปลายทางนู่นนี่นั่น มันก็มีวิธีมาโกงคุณ